สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะช่องเจพัดผ้ารวยเด้อค่ะ ช่องบ่าวเส Channel เนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่เจพัดและก็บ่าวเสเนาะค่ะเนาะถ้าบ่อยากพลาดในคลิปตัวเลขเด็ดๆดังๆก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นำในเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้เจพัดก็จะพาไปตามตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะงวดที่แล้วปู่วัดป่าอุดรนี่เพิ่นเข้าหกสี่สองตรงๆเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ว่าเฮาไปมาเจพัดจะโทรไปหาปู่เบิ่งเนาะค่ะ ว่าปู่มีแนวทางต่องวดไปเนาะค่ะเนาะว่าปู่มีแนวทางไปต่องวดเฮาก็ไปรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์จากปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะเนาะตามต่อตัวเลขเด้อค่ะเด้อค่ะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะ
แมนแมนว่าจังไหนขายเขาหลายหลายว่าจังไหน
จ้า อันช่องช่อง
เร็ว
YouTube เด้อค่ะ อยากมาสัมภาษณ์ไอ้พาดปู่ค่ะ ว่ามีแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้บ่เนาะค่ะ ปู่ช่อง YouTube ค่ะ จ้า
อืมอืม
อันงวดที่แล้วงวดที่แล้วได้ยินข่าวว่าปู่เข้าสามตัวตรง
อืมเอาอัดไปพร้อมเลยเอามันไรเขาไหลอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ งวดนี้ปู่ปู่ได้ไปค่ะ แนวทางตัวเลข
อัดอัดไป
จ้า อัดแล้วค่ะ
อืมอ๋อกูก็มันเป็นเลขนิมิตเก้าคู่ฝัน
นิมิตฝันแม่นบ่ค่ะ
เออนิมิตฝันกูก็เลยได้ตั้งแต่หมดที่เลี้ยวคนละบัดนี้มันเลยกูมันเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งกูก็เลยให้อันกูก็เลยให้อันให้ออกครับเพิ่นก็เลยให้ออกข้างหน้าก่อน
อ๋อค่ะ
บัดนี้กูก็เลยบัดนี้มันเหลือข้างหลังกูก็เลยบ่ทันได้นิมิตได้บัดนี้ทาง YouTube เขามากูก็เลยว่าเอ้าแต่เขาเพิ่นให้มันต้องออกหมดหน้าซั่นดอกก็เลยก็เลยว่าเอาเอาข้างหลังไว้นำเด้อซั่นดอก
อ๋อ ทางหลังตัวใดเนาะค่ะ ปู่
มันที่แรกมันก็มีหกสี่สองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
หกสี่สองแล้วบัดนี้บัดนี้สามหกหนึ่งอยู่ทางท้ายนะบัดนี้บ่ว่ามันสิบ่มาตัวนี้บ่ซั่นเด้
สามหกหนึ่ง อ๋อค่ะ
อืมเลขเอามาลง
ปู่
YouTube นี่แล้วเอาเอาไปบัดนี้ที่มันมาอีกทั้งหมดนะก็เลยว่าเอา
ค่ะ
สามหกหนึ่งไว้แล้วก็เป็นตัวรองสามหกเจ็ดไว้นำเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดมันเป็นตัวเดียวกันนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็เอาอันสองตัวไว้นำแล้วก็เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดไว้นำ
เจ็ดสามสามเจ็ดอัน เจ็ดสามสามเจ็ดอันเลขสองตัวนี่คือเราตัดสามหกหกหนึ่งนี่บ่ค่ะปู่
เออสองตัวก็จำเพิ่นตัดเลนเอาจัดกันก็อ่อนอันหกหนึ่งแล้วก็อีหยังละหกเจ็ดแต่นั่นละ
อ๋อค่ะ ปู่
อืม
อัน ปู่เข้ามาจักงวดแล้วนี่ค่ะ ปู่
ก็แต่แต่นับอยู่จ่อๆบ่ต้องเอาแต่ปีใหม่มาเนาะ
จ้า
อันนับที่จ่อๆนี่ก็ดีนี่งวดที่สามแล้วเนี่ย
อ๋อ งวดที่สาม
กันเออคันบัดนี้ก็เป็นฟรีแล้วบัดนี้คันแม่นบัดนี้เพราะว่าจากจากปีใหม่มาเพิ่นก็เข้ามาตลอดจริงๆนะก็เลยบ่ไล่เอาเพราะว่าอันโน่ไปคนก็สิบ่เสียน่ะนะมันโดนแล้วมันลืมแล้ว
อ๋อจ้า
ก็เลยนับเอาตั้งแต่หนึ่งแปดมานี่ก็มาหนึ่งเก้านี่ก็มาอันสี่สองนี่ละ
จ้า โอ้ยสี่สองก็อันได้เบิ่งคลิปอยู่เห็นอยู่ปู่แต่ว่าหั้นก็ว่าสี่มันบ่ค่อยมา <laughs> ก็เลยก็เลยบ่ได้เอานำเพิ่นค่ะปู่ปู่
อืมปู่ก็เลยให้ตามตัวตรงๆนี่ละหกสี่สองนี่ละ
ค่ะ ตรงคักอยู่ปู่ฮอดแต่บ่ได้กลับ
บอกว่างวดที่แล้วกับแปดห้าก็บ่ได้กลับได้ละหนึ่งเก้าก็บ่ได้กลับงวดที่แล้วก็เลยเขาทั้งบนทั้งล่าง
จ้า อืมปู่เป็นเลขนิมิตฝันแม่นบ่คะนี่
แม่นผู้นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนานี่ละ
อ๋อจ้า
ขอมาเฮ็ดมาสร้างนะผู้ที่มีเราเฮ็ดสร้างสร้างกุฏินี่นะ
จ้า อ๋อ จ้าปู่
ผู้ผู้เลยเหลือบันที่ปูกระเบี้ยงลงมาทางใต้ก็มาเฮ็ดห้องกะล่างพร้อมนะ
จ้า
ก็เลยเห็นปู่ก็เลยบ่มีปัจจัยปู่ก็เลยปวดไปญาติโยมปะนะจะดอกหาเทียปู่บ่มีเพิ่นก็สิได้วิทย์หนี้วิทย์สินจังซี่นะ
อ๋อ จ้า โอ้ยดีแล้วล่ะปู่
ผู้เพิ่นมีทุนแล้วผู้เพิ่นก็ผู้เพิ่นมีทุนเพิ่นก็สิได้ออกป้ายแดงนะผู้บอกนะ
<laughs> จ้าหาเที่ยได้ไปหาปู่น่ะค่ะหาเที่ยได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำปู่
ได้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 เขาเจ้าเขามาหลายอยู่เที่ยวถูกเขามาหลายอยู่
อ๋อค่ะ
เขาเจ้าเขามาหลายช่องอยู่
จ้า จ้าปู่คันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งสิโทรไปหาปู่ใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ ปู่
อืมเอาไอ้พี่โชควิมานน้ำปูเด้อคันเห็นแล้วก็เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะนมัส
เอออาจารย์นั่นก็รอเป็นโค้งโค้งสุดท้ายอีกทีนึงปูนิมิตได้ยังคอยเอา
ค่ะ ค่ะนมัสการค่ะปู่
ปูปู
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะปู่
อืมเอา
ค่ะค่ะ
เอาเอาเจริญพรให้ไม่โศกวิมานน้ำปูสุขุสุขคนให้ไปวิดีวิสินเออ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ
อืมเอาเจริญพร
ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ นั่นก็เป็นเสียงสัมผัส จากปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะ เป็นเสียงของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ ถึงงวดที่แล้วปู่ก็ให้หกสี่สองตรงๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม กะงวดนี้เจพัดก็เลยพาท่านผู้ชมมาตามต่อเนาะค่ะก็เป็นแนวทางจุดตัวเลขเนาะค่ะ แล้วโค้งสุดท้ายปู่ก็เน้นย้ำว่าให้รอเบิ่งโค้งสุดท้ายว่าปู่จะนิมิตฝันบ่เนาะค่ะเนาะ ถ้าปู่บ่นิมิตฝันอีกก็แสดงว่าตัวนี้ก็เฮาก็มาถ้ารอเบิ่งเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายของปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะเนาะ เจพัดก็จะตามให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะเนาะว่าปู่จะได้โตใดเนาะค่ะนิมิตฝันเนาะค่ะสำหรับความฝันแม่นๆของปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดชื่นชอบในคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำในเด้อค่ะท่านผู้ชม เพื่อจะบ่พลาดในคลิปเด็ดๆเนาะค่ะเนาะตัวเลขดังๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ